สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ต้องบอกเลยว่าเป็นวันที่เกือบจะ perfect day นะฮะสำหรับแฟนบอลทีมชาติไทย คือนักเตะเนี่ยเล่นกันได้ดีครับ เรียกว่าเล่นดีกันหลายคนเลย ทรงเกมก็ออกมาดี สกอร์ก็ออกมาดี และกองเชียร์ที่สนามเองก็สุดยอดนะครับ ถึงแม้ว่าเกมการแข่งขันเนี่ยมันจะหยุดไปนะฮะ เพราะว่าฝนตกอยู่ช่วงนึง หรือมันจะมีเหตุการณ์ที่น้องหมานะครับวิ่งลงมาในสนามใช่ไหมแล้วน้องเนี่ยก็มาเบ่งโชว์นะครับ ซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยทางโจนาธานนะครับก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไงดีนะฮะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งพลาดและทำให้ไทยเนี่ยเสียประตู แต่การที่น้องหมานะครับวิ่งลงมาเบ่งโชว์เนี่ยมันก็ช่วยเบรกอารมณ์ของทุกคนได้ดีนะครับ คือถ้าไม่นับ 2 เหตุการณ์นี้ โดยรวมเหมือนที่ผมบอกครับ เป็นวันที่เรียกได้ว่าเกือบจะ perfect day ซึ่งเกมนี้นะครับเราครองบอลได้มากถึง 59%มีโอกาสยิงทั้งหมด 19 ครั้ง ตรงกรอบ 7 ครั้ง ในขณะที่ฟิลิปปินส์นะครับมีโอกาสยิงแค่ 6 ครั้ง และตรงกรอบแค่ 3 ครั้ง ซึ่งฟิลิปปินส์ชุดนี้เองนะฮะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามีตัวลูกครึ่งเนี่ยแทบจะยกทีมเลย มีทั้งค้าแข้งอยู่ในยุโรป แล้วก็ในไทยลีก คือเอาจริงๆนะฮะก่อนที่เกมจะหยุดไปเพราะฝนตกเนี่ยทางฟิลิปปินส์นะครับเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ได้กลัวทีมชาติไทยเลยนะครับเพราะเขาเนี่ยเปิดเกมแรกแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับแต่หลังจากที่กลับมาเตะกันต่อครับเหมือนฟิลิปปินส์เนี่ยจะดู drop ๆไป อาจจะเป็นเพราะว่าทางฟิลิปปินส์นะครับไม่ชินกับการเตะบอลนะครับที่ลูกบอลเนี่ยมันหนืดน้ำหรือว่าเตะบอลที่ตอนมีฝนตกเยอะๆและสุดท้ายนะครับในครึ่งแรกเนี่ยทั้ง2ทีมก็ทำอะไรกันได้ไม่ถนัดถึงแม้ว่าทีมชาติไทยนะครับจะมีโอกาสได้ลุ้นจังๆครั้งหนึ่งจากลูกยิงของอนันต์แต่สุดท้ายครับก็ทำอะไรกันไม่ได้และจบครึ่งแรกไปด้วยการเสมอกัน 0-0 พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับกลายเป็นไทยที่ดูดีกว่าแบบเห็นได้ชัดคือถึงแม้ว่าสภาพสนามนะครับจะเริ่มดีขึ้นแต่รูปเกมของฟิลิปปินส์เนี่ยกลับสู้ไทยไม่ได้เลยนั่นก็เป็นเพราะว่าทางโค้ชอิชิอินะครับได้มีการส่งตัวหลักลงมาเพิ่มในสนามถึง3คนนั่นก็คือศศลักษณ์ ศุภชัย และก็ศุภณัฏฐ์ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นแบบผิดหูผิดตากับครึ่งแรกนะครับและเป็นทีมชาติไทยครับที่ขึ้นนำไปก่อน1-0 ในนาทีที่ 53 จากจังหวะที่เราเนี่ยได้ลูกทุ่มนะฮะและกองหลังของฟิลิปปินส์เนี่ยเคลียร์บอลไม่ขาดครับชนาธิปเนี่ยเลยกดด้วยขวาทำให้ไทยเราขึ้นนำ1-0 จากนั้นครับไทยเราเนี่ยก็เข้าบุกเป็นชุดเลยนะฮะแต่ทว่าก็ยังเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้มาถึงในนาทีที่ 63 นะครับฟิลิปปินส์มาตามตีเสมอเราเป็น1-1 จากจังหวะลูกทุ่มเหมือนกันเลยซึ่งจังหวะนี้แหละนะครับที่โจนาธานเนี่ยประกบตัวไม่ดีนะครับทำให้คริสเตนเซนเนี่ยได้มีโอกาสพลิกและยิงเข้าสามเหลี่ยมนะครับไปแบบสุดสวยแล้วก็เป็นช็อตนี้เองครับที่น้องหมาเนี่ยมันวิ่งลงมาเบ่งโชว์พอดีนะฮะตอนนั้นผมเลยคิดว่ากองเชียร์ไทยเนี่ยไม่รู้จะเศร้าหรือว่าจะขำดีนะฮะ แต่ไทยครับก็ใช้เวลาไม่นานในการออกนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาอีกแค่ 5 นาทีครับ เจริญศักดิ์เนี่ยเปิดเข้ามาตรงกลางนะครับ และเป็นสุพนัทที่ขวิดลูกนี้เข้าไปแบบสุดสวยนะครับทำให้ไทยขึ้นนำเป็น 2 ประตูต่อ 1 ในนาทีที่ 68 ถัดมาครับในนาทีที่ 75 ฟิลิปปินส์เนี่ยก็เหลือ 10 คน จากจังหวะทำฟาวล์ของอิกินาโดนะครับ ก่อนที่ไทยเนี่ยจะมาได้ประตูปิดกล่องในนาทีที่ 87 จากสุพนัทคนเดิมครับ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยสุพนัททำชิ่ง 1-2 กับสุภชัยนะครับ ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะวิ่งเข้ามายิงด้วยซ้าย ผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไป จบเกมครับ ไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ 3-1 ทำให้ไทยเนี่ยได้ทะลุเข้าไปชิงกับซีเรียนะครับที่สามารถเอาชนะทาจิกิสถานมา 1-0 หลังจบเกมครับทางมาดามแป้งเนี่ยก็ได้ประกาศอัดฉีดนะครับให้กับนักเตะทันที 1 ล้านบาท ส่วนทางโค้ชอิชิอินะครับก็ได้ออกมาเผยเทคนิคที่ได้ใช้ในครึ่งหลังว่า ในช่วงพักครึ่งนะครับเขาได้คุยกับนักเตะในทีมครับว่าครึ่งหลังเนี่ยจะต้องเล่นอย่างไร และได้ตัดสินใจเปลี่ยนตัว ก็คือเปลี่ยน 3 ตัวหลักลงมานะครับเพื่อเน้นกดดันคู่ต่อสู้เป็นหลัก และอิชิอิเองก็ได้มีการพูดถึงนัดที่จะเจอกับซีเรียนิดนึงนะฮะโดยแกบอกว่าผมได้ดูพวกเขาเล่นในครึ่งแรกและต้นครึ่งหลัง เราต้องยืนตำแหน่งให้ดีครับเพื่อรับมือกับเกมรุก ซึ่งซีเรียเนี่ยเล่นเกมรุกได้ดี อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนของโค้ชอิชิอินะครับ ทีนี้ครับเรามาต่อกันด้วยคอมเมนต์ฮะว่าพวกเขาเนี่ยจะคิดเห็นยังไง หลังจากที่ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะฟิลิปปินส์3-1 ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าตอนที่ผมทำคลิปนะครับทางสมาคมฟุตบอลฟิลิปปินส์เนี่ยยังไม่ได้ลงผลการแข่งขันทำให้ไม่มีคอมเมนต์จากทางฟิลิปปินส์โดยตรงนะฮะแต่ว่าจะมีคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์บางส่วนที่ไปโผล่คอมเมนต์ในเพจอาเซียนนะครับซึ่งผมจะรวมเป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนให้ฟังเลยทีเดียวนะฮะมาเริ่มกันที่เพจแรกครับคอมเมนต์แรกเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะฮะเขากล่าวว่าเป็นเกมที่แย่มากสนามไม่ระบายน้ำสัญญาณถ่ายทอดสดแย่การสไลด์เพราะอุบัติเหตุก็เป็นใบแดงเจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะเสมอครึ่งแรกก่อนฝนตกทีมเยือนเล่นได้ดีคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขากล่าวว่าทีมชาติฟิลิปปินส์สู้ได้ดีแต่โชคไม่ดีเรื่องสภาพอากาศคอมเมนต์ต่อมาครับก็ยังเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะฮะโดยเขาบอกว่าก็นะซานมาริโนยังชนะมากกว่าวงเล็บ1ครั้งขณะที่ทีมชาติฟิลิปปินส์วงเล็บ0ครั้งในปี 2024 คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวมาเลเซียเขาเข้ามาตั้งคำถามนะฮะโดยถามว่ามีผู้เล่นบุรีรัมย์กี่คนที่ลงสนามแล้วก็มีคนไทยกับคนเวียดนามนะครับเข้าไปตอบเหมือนกันเลยก็คือตอบว่ามี2คนคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวกัมพูชาเขาบอกว่าเข้มแข็งไว้ฟิลิปปินส์จากกัมพูชาอ่ะแล้วก็ไม่พลาดนะฮะที่จะแนบธงชาติกัมพูชามาด้วยคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์ด้วยรักจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขากล่าวว่าไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า เมื่อวานฉันยังคิดอยู่เลยว่าอยากให้ไทยและอินโดได้มาเล่นรอบ 3 ฟุตบอลโลกด้วยกัน เพื่อพิสูจน์ว่าอาเซียนแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับประเทศใหญ่ๆ โดยเฉพาะพวกเอเชียตะวันตก คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า ฟิลิปปินส์เล่นแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตามแบบฉบับฟุตบอลยุโรป พวกเขาเล่นโดยใช้สมองไม่ใช่แค่วิ่ง คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวเวียดนาม เขาเข้ามาตั้งคำถามนะฮะโดยถามว่าทำไมไทยแลนด์ถึงเลิกใส่ชุดสีเหลือง ทั้งที่เป็นดินแดนแห่งเจดีย์ทอง ตอนนี้พวกเขาใส่แต่สีน้ำเงิน คือผมคิดว่าคนเวียดนามคนนี้เนี่ยเขาไม่รู้นะฮะ คือปกติทีมชาติไทยเนี่ยจะใส่สีตามสีธงชาตินะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ขอให้ฟื้นกลับมาอย่างเข้มแข็งนะฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า สนามคุณถูกน้ำท่วมเหมือนบูกิจจาริว คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวเวียดนาม ฟิลิปปินส์แพ้อย่างน่าสังเวช คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า ยินดีด้วยไทยแลนด์เข้มแข็งไว้นะฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ยังเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า ถ้าไทยเจอกับอินโดในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชีย ฉันคิดว่าไทยเอาชนะอินโดไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขากล่าวว่า สภาพสนามไม่ดีเลยทำให้เล่นยาก เพราะบอลติดน้ำหลายครั้ง คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า แมตช์ที่ยุติธรรมของทีมอาเซียน คือได้เล่นในพื้นที่ของตัวเอง ถ้าทีมอาเซียนได้เล่นกันแบบนั้น ทีมก็จะแข็งแกร่ง แต่ไม่ชอบเลยที่ทีมอาเซียนประสบความสำเร็จแต่ในแบบนี้ สรุปก็คือเขาจะบอกว่าถ้าทีมอาเซียนนะครับเล่นในโซนเนี่ยก็คือจะเล่นกันได้ดี และมีแมตช์การแข่งที่ยุติธรรม แต่พอออกนอกโซนนะครับก็จะเจอกับทีมแข็งๆ แล้วก็จะพากันเล่นไม่ออก และก็โดนโกงอ่ะเหมือนที่อินโดกำลังเจอนะครับ นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากเพจแรกครับ มาต่อกันที่เพจที่ 2 ครับ คอมเมนต์แรกเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่าหุบปาก ฉันยัง move on จากแมตช์บาเรนไม่ได้ แล้วก็มีคนเข้ามากดคำนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ยินดีด้วยกับชัยชนะของไทยแลนด์ทักทายจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า กองหลังที่ดีที่สุดของไทยคือแอ่งน้ำในสนาม แล้วก็มีคนมาต่อความเห็นนะฮะโดยบอกว่า และใบแดงที่นักเตะฟิลิปปินส์ไม่สมควรได้ ไทยแลนด์ก็เหมือนกับบาเรน อีกคนนะฮะเลยเข้ามาต่อความเห็นโดยบอกว่า นักเตะฟิลิปปินส์ยกเท้าสูง เห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจจะเล่นหนัก และทำร้ายนักเตะไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า วิธีที่ดีที่สุดคือสร้างทัวร์นาเมนต์ของคุณเอง และหาคู่ต่อสู้ของคุณเอง ซึ่งเอาจริงนะฮะผมค่อนข้างงงกับคอมเมนต์นี้ คือตอนที่อินโดเนี่ยไม่ได้เตะรอบ 3 คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยพวกเขาไม่มีแมตช์ฟีฟ่าเดย์แข่งกันเหรอครับ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขากล่าวว่าเราคือคนแปลกหน้าสำหรับที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า2ประเทศที่อ่อนแอกำลังแข่งชิกิโทฟี่แล้วก็มีคนอินโดครับเข้าไปตอบกลับว่าคุณภูมิใจไหมหมายถึงภูมิใจในคอมเมนต์แบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วเจ้าของเมนต์เนี่ยเลยมาตอบกลับว่าพวกเขาดูถูกเราก่อนโดยเฉพาะพวก ladyboy แล้วคนอินโดคนเดิมนะฮะเลยเข้ามาตอบเจ้าของเมนต์ว่าคุณก็เลยต้องดูถูกกลับเหรอยังอยู่ในยุคที่ต้องดูหมิ่นกันอยู่เหรอ แล้วก็มีคนอินโดอีกคนนะฮะเข้ามาต่อความเห็นโดยบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนั้นทุกประเทศมีคนไม่ดีและคนที่น่านับถือเราจะเป็นต้องเลือกด้วยเหรอ อ่ะและเจ้าของโพสต์เนี่ยก็เงียบไปนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าฟิลิปปินส์กลับคืนสู่ธรรมชาติ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าเป็นกำลังใจให้ฟิลิปปินส์ยินดีด้วยกับไทยแลนด์พวกคุณต่างก็สุดยอดทั้งคู่ส่วนมาเลเซียจงเป็นตัวตลกของอาเซียนต่อไปเพราะเราต้องการความบันเทิงปิดท้ายคอมเมนต์จากเพจที่2นะครับซึ่งเป็นของชาวอินโดท่านนี้โดยเขาพิมพ์บอกว่าฟิลิปปินส์ก็ใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติคำถามคือทำไมคนเวียดนามหรือมาเลเซียไม่มีปัญหาในเรื่องนี้เหมือนที่อินโดกำลังโดน แล้วคนฟิลิปปินส์นะครับเลยเข้ามาตอบกลับว่าพวกเขาไม่ใช่ผู้เล่นโอนสัญชาติ คนอินโดอีกคนนะครับเลยมาให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าเพราะฟิลิปปินส์อนุญาตให้ถือหนังสือเดินทาง2เล่มนั่นคือสิ่งที่ฟิลิปปินส์ทำแตกต่างจากอินโดนีเซียและนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากอาเซียนเพจที่2นะครับทีนี้ฮะผมได้มีโอกาสแวะไปดูเพจของทางเวียดนามนะครับซึ่งทางสื่อเธอเทา247เนี่ยเขาไม่ได้ลงผลการแข่งขันแต่ว่าเขาลงเรื่องน้ำท่วมสนามนะครับโดยเขาโพสต์ว่านัดเจอกับรัสเซียถูกยกเลิกเพราะพายุยางินัดนี้กับฟิลิปปินส์กำลังถูกเลื่อนเพราะฝนตกหนักน้ำท่วมสนามน่าเสียดายแทนทีมชาติไทย ซึ่งในโพสต์นี้นะครับก็มีคนเวียดนามเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นกันประปรายนะครับโดยคอมเมนต์แรกเขากล่าวว่าเมื่อกี้ฉันเห็นคนกำลังใช้ป้ายโฆษณารีดน้ำในสนามคอมเมนต์ต่อมาเขากล่าวว่าเป็นแมตช์ที่น่าสงสารคอมเมนต์ต่อมารีบเตะให้จบจะได้ติดตั้งไฟและไปส่องกบ ก็คือรีบแข่งให้จบนะฮะแล้วไปส่องกบกันอะไรประมาณนี้คอมเมนต์ต่อมาครับโชคร้ายคอมเมนต์ต่อมาให้ตายเถอะนี่มันเรื่องนักฆ่าเสื้อกันฝนตอนที่2คอมเมนต์ต่อมาฮ่าฮ่าหมาตัวนั้น ก็คือคอมเมนต์นี้นะฮะเขาน่าจะมาโพสต์หลังจากเจอเหตุการณ์หมาลงมาเบ่งโชว์นะครับซึ่งไอเรื่องฝนตกตอนแข่ง Kings Cup นะฮะทาง Go Thailand เนี่ยก็ได้ลงข้อมูลที่น่าสนใจนะครับซึ่งทาง Go เขาได้ลงว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup 4 ครั้งหลังสุดต้องเผชิญพายุฝนตกทุกครั้งก็คือในปี 2019 ในปี 2022 2023 และ 2024 ซึ่งคอมเมนต์ชาวไทยส่วนใหญ่นะครับก็มีทั้งแนะนำให้เปลี่ยนช่วงการเตะก็คือเลี่ยงหน้าฝนนะครับบางส่วนเนี่ยก็แนะนำฮะให้ย้ายไปเตะที่ภาคเหนือไม่ก็ภาคอีสาน ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับคือในปีต่อไปถ้าจะยังเตะช่วงนี้เหมือนเดิมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ควรพิจารณาเป็นอันดับแรกนะครับก็คือหาสนามที่มีระบบระบายน้ำดีๆครับหรือไม่ก็สนามที่จะไม่โดนพายุฝนเข้านะฮะแล้วมันจะทำให้เกมเนี่ยสนุกกว่านี้ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับสรุปเกมที่เราเอาชนะฟิลิปปินส์ 3-1 ผมคิดว่าเราเล่นได้เกือบ perfect ละอาจจะมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์อยู่บ้างแล้วก็ปัญหาเรื่องผู้เล่นใหม่นะฮะที่ยังต้องการเวลาเพื่อปรับตัวเข้ากับระบบของอิชิอิแต่โดยรวมเนี่ยผมก็ถือว่านี่เป็นอีกแมตช์ครับที่แฟนบอลไทยเนี่ยมีความสุขแน่นอนส่วนในแมตช์ต่อไปนะครับที่จะเจอกับซีเรียอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันแน่เพราะว่าซีเรียนะครับอยู่อันดับที่ 92 ใน FIFA Ranking ส่วนไทยครับอันดับ 100 ซึ่งในนัดที่จะเจอกับซีเรียนะฮะต้องมาดูกันว่าไทยชุดสายเลือดใหม่แล้วก็วงเล็บว่าบวกกับนักเตะรุ่นเก่าที่อิชิอิเนี่ยอยากเห็นฟอร์มต้องดูว่าในชุดนี้นะครับจะทำได้ดีแค่ไหนเมื่อเจอกับทีมที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันก็หวังว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับนั่นก็คือชนะและเป็นแชมป์คิงส์คัพซึ่งไทยเนี่ยจะมีกำหนดการเจอกับซีเรียนะครับในวันที่ 14 ตุลาคมหรือว่าวันมะรืนนะครับแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มรับชมสดได้ทางช่องทางเดิมก็คือทางไทยรัฐทีวีกับเพจหรือว่า YouTube นะครับของทางช้างศึกและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ